ฝนตก
ฉันเพิ่งมาจากต่างประเทศพูดเลย
อย่าเตะน้ำ อย่าเตะน้ำ
พอแล้ว
เป็นไรคะเก่ง เด็กๆบ้านนี้นะคะ เล่นฝนกันตั้งแต่แบบ ตั้งแต่เด็กๆเลยอะ พอทุกครั้งที่ฝนตกเด็กๆก็จะเป็นแบบนี้ นอนไปแล้วค่ะ แต้ม แต้ม
นอนสบายเลยค่ะ จนคนมาตีบ้านพัง
บ้านนอกก็อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะให้เล่นอยู่แถวๆชายคาบ้านนะคะ เอา แม่เปียก ไม่ได้แต่เด็กนะ แม่ก็เล่นด้วยนะคะ เอา เนี่ยแม่ ยัง กลางของ อึ่งอ่างวิ่งมา อึ่งอ่างลอยน้ำมา กรี๊ดทำไมคะ กรี๊ดทำไมคะกางคะ
กลัวค่ะ
ดูสิคุณ
สนุกนะครับ มาเล่นได้ที่บ้านเด็กกว่าสแตมป์ครับ
เออ เด็กที่นี่ไม่มีการเป็นหวัดนะคะ ไม่มีใครเป็นหวัดเพราะถูกฝนเลยสักคนเดียวค่ะ แต่ว่าน้องๆทางบ้านนะคะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะ ถ้าผู้ปกครองอนุญาตก็ได้ค่ะ แต่ว่าเด็กๆที่นี่นะคะ เล่นกันมาตั้งแต่เล็กเลยค่ะ เพราะว่าป้าเป็นคนพาเล่นนะคะ ไม่ไปเล่นหรอกขี้วัวขี้ควายตรงนู้น อ้าว เข้ามาเล่นข้างในค่ะ ค่ะ
ได้นะคะ เจอขยะที่ไหนก็วิ่งเก็บได้
จ้า แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืม